เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พระอารามหลวงสำคัญของจังหวัด มีปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมือง คือพระธาตุเชิงชุม ในการนี้ทรงสักการะพระธาตุเชิงชุม และพระพุทธรูปสำคัญภายในวัด โดยที่พระอุโบสถ ถวาย ภายในประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ด้านหลังมีภาพจิตรกรรมไตรภูมิ นรกสวรรค์และโลกมนุษย์ พระวิหารภายในประดิษฐานหลวงพ่อพระองค์แสน ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำโหมเง่าเมืองสกลนคร และทรงร่วมรำกับคณะนางรำ ชมรมคนรักพระธาตุเชิงชุม และกลุ่มสตรีสกลนครจำนวน หกร้อยยี่สิบห้า คน ที่แต่งกายด้วยชุดสาวภูไทยและไทยย้อ ฟ้อนรำผ่านบทเพลงที่มีเนื้อหาบ่งบอกเล่าถึงประวัติและความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวสกลนคร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาที เสด็จไปยังหอประชุมจามจุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในงานสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปใน ยี่สิบ จังหวัดจัดขึ้น อาทิ กลุ่มสตรีทอผ้าไหมแพรวาบ้านโพน จังหวัดกาฬสินธุ์ นำผ้าไหมแพรวา ผ้าทอมืออันเป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทย ด้วยการเก็บและจกขิดที่มีลวดลายโดดเด่น ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ และพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง กลุ่มทอผ้าไหมแต้มหมี่บ้านหัวฝาย และกลุ่มหัตถกรรมคุ้มสุขโข จังหวัดขอนแก่น นำผลิตภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่ที่มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาจัดแสดง รวมทั้งผ้าย้อมครามธรรมชาติของจังหวัดสกลนคร ที่ปัจจุบันมีชื่อเสียงไปไกลในต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีเครื่องประดับเงินและทองจากจังหวัดสุรินทร์ อุบลราชธานี และงานจักสานจากจังหวัดยโสธร ในการนี้พระราชทานคำแนะนำแก่ผู้ประกอบการ เพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยมีพระประสงค์ที่จะยกระดับสินค้าพื้นเมือง โดยเฉพาะผ้าไทยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้เป็นที่รู้จัก เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และเพิ่มช่องทางการตลาด